การคณะที่สามสุจิตบุญบงการนะคะซึ่งรับผิดชอบการศึกษาเกี่ยวกับภาคสองผู้นำการเมืองที่ดีและสถาบันการเมืองนะคะหมวดหนึ่งระบบผู้แทนที่ดีและผู้นำการเมืองที่ดีหมวดสองแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐหมวดสามรัฐสภาหมวดสี่คณะรัฐมนตรีนะคะได้บอกว่าเตรียมเสนอแนวทางการเลือกตั้งแบบประเทศเยอรมันค่ะโดยให้มีสองสภานะคะคือสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาค่ะพร้อมได้กำหนดให้สสแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อมีจำนวนทั้งหมดสามร้อยห้าสิบคนค่ะแต่ยังไม่มีการลงรายละเอียดนะคะว่าควรมีสัดส่วนเท่าใดค่ะโดยจะให้คำนึงถึงคะแนนนิยมที่พรรคการเมืองได้รับจากประชาชนในแต่ละพื้นที่นะคะเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้พรรคเล็กเข้ามาทำหน้าที่และการเมืองไม่ถูกควบคุมโดยพรรคการเมืองใหญ่ค่ะส่วนจำนวนสวนั้นนะคะยังไม่มีการกำหนดว่าจะมีจำนวนเท่าใดค่ะแต่ต้องมีจำนวนน้อยกว่าสสและจะมีการสรรหาในวงกว้างด้วยค่ะทางนี้นะคะก็เชื่อว่าประชาชนนั้นจะไม่สับสนนะคะเพราะว่าการเลือกตั้งหลักๆนั้นยังเป็นเหมือนเดิมค่ะส่วนการลดจำนวนสสลงกว่าเดิมนั้นก็เชื่อว่าจะช่วยให้ทำงานได้คล่องกว่าเดิมและมองว่าการตอบสนองประชาชนในพื้นที่นั้นก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของสสแต่ละคนเองนะคะไม่น่าจะเกี่ยวกับจำนวนค่ะขณะที่อำนาจหน้าที่ของสสและสวนะคะก็จะยังคงคล้ายเดิมนะคะคือสวยังคงมีอำนาจถอดถอนสวได้เช่นเดิมค่ะและสำหรับเรื่องที่มาของนายกรัฐมนตรีนั้นนะคะไม่มีการเลือกโดยตรงค่ะแต่ยังคงเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คือรัฐสภาเป็นผู้เลือกนะคะแต่ยังมีเสียงส่วนน้อยในอนุกรรมาธิการค่ะที่เห็นว่าควรจะมีการเลือกตั้งโดยตรงนะคะซึ่งอนุกรรมาธิการคณะที่สามนั้นจะมีการนำเสนอเข้าไปด้วยนะคะเพื่อให้กรรมาธิการชุดใหญ่นั้นได้พิจารณาค่ะโดยที่จะเตรียมเสนอนะคะในวันที่สิบสองและก็วันที่สิบสามธันวาคมนี้ค่ะ ส่วนกฎหมายนิรโทษกรรมนั้นนะคะที่ อนุกรรมาธิการชุดที่สิบนะคะซึ่งมีคุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์เป็นประธานนั้นนะคะก็มีการเสนอไปยังกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแล้วค่ะโดย ได้เปิดเผยนะคะว่าเนื้อหาส่วนใหญ่นั้นเป็นเพียงกรอบนะคะว่าควรที่จะมีการกฎหมายนิรโทษกรรมนั้นนะคะแต่ว่ายังไม่มีการลงรายละเอียดค่ะว่าจะนิรโทษกรรมให้ใครหรือว่าบุคคลใดในช่วงเวลาใดนะคะโดยให้กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนั้นไปพิจารณาค่ะและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่รัฐสภา